บทที่ สี่พันหนึ่ง เมื่อได้ยินคำพูดของเฟยห่าวหยาง ทั้งตัวตนและจิตวิญญาณของลู่ซินเหนียนก็พลันตื่นเต้นขึ้นทันที หากตระกูลเฟยเข้าร่วมหอการค้าจีนของตัวเองได้ มันจะเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เหนือกว่าหอการค้าทั้งหมดอย่างแน่นอน นอกจากนี้เมื่อตระกูลเฟยเข้าร่วมหอการค้าตัวเองอย่างเป็นทางการแล้ว หมายความว่าหอการค้านี้จะมีคุณค่ามากกว่าหอการค้าอื่นๆถูกต้องไหม ก่อนหน้านี้ลู่ซินเหนียนกังวลมาตลอดว่าตัวเองจะทำยังไงเพื่อที่จะชิงตำแหน่งประธานคนแรก ของหอการค้าจีนหลังจากที่ควบรวมกิจการกันทั้งหมดแล้ว หากในเวลานี้ตัวเองสามารถดึงดูดตระกูลเฟยได้ ตำแหน่งประธานคนแรกของหอการค้าจีนแห่งอเมริกาจะไปไหนเสีย เมื่อคิดถึงเรื่องนี้เขาก็พลันรู้สึกตื่นเต้นและอดไม่ได้ที่จะถามว่าคุณชายเฟยเอ๋อไม่ทราบว่าถ้าท่านจริงจังแค่ไหนครับ จริงแท้แน่นอน เฟยห่าวหยางพูดอย่างเย่อหยิ่ง ผมเฟยห่าวหยางไม่เคยผิดคำพูดและรักษาคำพูดเสมอ แต่มีข้อแม้ตราบใดที่คุณสามารถช่วยให้งานเลี้ยงการกุศลครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ผมจะต้องปฏิบัติตามคำพูดอย่างแน่นอน ในเวลานี้หัวใจของลู่ซินเหนียนเต็มไปด้วยความปีติยินดีและเขาก็พูดอย่างรวดเร็วว่า โอเคคุณชายเฟยถ้าคุณต้องการให้ฉันช่วยเหลืออย่าลังเลที่จะพูดตราบใดที่มันอยู่ในอำนาจของฉัน ฉันจะทำให้ดีที่สุด เมื่อเห็นว่าเขากระหายเฟยห่าวหยางก็ยิ้มด้วยความพึงพอใจและกล่าวว่า ตอนนี้ผมมีข้อเรียกร้องสองข้อข้อแรกคือคุณจะต้องประกาศความร่วมมือระหว่างเราอย่างเป็นทางการโดยเร็วที่สุด และข้อที่สองคืองานเลี้ยงอาหารค่ำเพื่อการกุศลในวันที่ สิบเอ็ด หอการค้าของคุณ ควรพยายามสนับสนุนงานนี้ให้ยิ่งใหญ่มากที่สุด ลู่ซินเหนียนพูดทันทีว่า ไม่มีปัญหา เราจะประกาศความร่วมมือกับคุณชายเฟย อย่างเป็นทางการในวันนี้สำหรับงานเลี้ยงอาหารค่ำที่ท่านพูดถึงวางใจได้ ฉันจะเอาชื่อเสียงส่วนตัวรับประกันว่าอย่างน้อย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของนักธุรกิจชาวจีนในสมาคมของเราที่นิวยอร์กจะมาปรากฏตัวที่งานเลี้ยงแน่ ในเวลานี้หลู่ซิเนียนรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งเพราะข้อเรียกร้องของเฟยห่าวหยาง สองข้อนั้นง่ายมากสำหรับเขาการประกาศให้สาธารณชนทราบถึงความร่วมมือเป็นความพยายามที่ง่าย ยิ่งการหาคนเข้าร่วมงานมากขึ้นยิ่งง่ายกว่า ที่เขากล่าวว่าสมาชิก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของสมาชิกจะเข้าร่วม มันเป็นการประมาณการแบบขั้นต่ำคือจะต้องรู้ว่านี่มันเป็นงานเลี้ยงการกุศลที่จัดโดยตระกูลเฟย ถ้าไม่มีอะไรหนักหนาสาหัสใครกันที่ไม่อยากรู้จักกับพวกเขา ถ้าทุกคนได้ยินว่าคุณชายของตระกูลเฟย เชิญพวกเขาไปร่วมงานเลี้ยงอาหารค่ำเพื่อการกุศลขี้คร้านที่พวกเขาจะรีบแย่งกันเพื่อเข้างาน เมื่อเฟยห่าวหยางได้ยินดังนั้นเขาก็พอใจ พลางพูดด้วยรอยยิ้มว่า ประธานลู่ผมรู้สึกดีจริงๆไม่ต้องห่วง ตราบใดที่งานเลี้ยงการกุศลนี้ดำเนินการอย่างสวยงาม แน่นอนสำหรับผมเฟยห่าวหยางจะไม่ปฏิบัติกับคุณอย่างเลวร้ายแน่นอน ลู่ซินเหนียนโค้งคำนับอย่างรวดเร็วและกล่าวว่า ขอบคุณครับคุณชายเฟย เฟยห่าวหยางพยักหน้าแล้วแซงทำเป็นนึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ในทันใด และพูดอย่างรวดเร็วว่า โอ้ยังไงก็ตามประธานลู่ เห็นคุณเพิ่งบอกว่าหอการค้ามีความร่วมมือมากมายกับคุณกู่ใช่ไหม ใช่ครับ ลู่ซินเหนียนกล่าว นอกจากการทัวร์อเมริกา ทางเรายังร่วมมือกับคุณกู่ในการทัวร์แคนาดาอีกด้วย อีกอย่างทัวร์ของคุณกู่ครั้งนี้เป็นคอนเสิร์ตอำลา หลังจากทัวร์สิ้นสุด เธอจะออกจากวงการบันเทิงอย่างถาวร ดังนั้นคอนเสิร์ตนี้จึงมีความหมายมาก และศักยภาพในการสร้างรายได้ก็มหาศาลด้วยเช่นกัน เฟยห่าวหยางอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจ โอ้ ถ้าเป็นไปได้ หากผมสามารถเชิญดาราผู้ทรงอิทธิพลเช่น คุณกู่มาร่วมงานเลี้ยงเพื่อการกุศลได้ ผมคิดว่าโครงการนี้คงจะไปได้สวย เมื่อกล่าวเช่นนี้แล้วเฟยห่าวหยางก็มองไปที่ลู่ซินเหนียน และถามว่า ประธานลู่ไม่ทราบว่าคุณติดต่อกับคุณกู่ได้ไหม ตราบใดที่เธอสละเวลาสักสองชั่วโมงมาร่วมงานเลี้ยงได้แค่นั้นพอ ผมไม่มีคำขออื่นใดแล้ว ลู่ซินเหนียนกล่าวด้วยความประหม่า คุณชายเฟยอันนี้ฉันยังไม่รับปากเพราะฉันไม่มีมิตรภาพใดๆกับคุณกู่เลย และส่วนใหญ่เป็นเพราะรองประธานสมาคมมีมิตรภาพบางอย่างกับพ่อของคุณกู่ เฟยห่าวหยางพยักหน้าและกล่าวว่า ถ้าอย่างนั้นก็คงไม่ยากเกินไปสำหรับประธานลู่ ที่จะสื่อสารกับรองประธานให้เขาช่วยติดต่อคุณกู่ในเรื่องนี้ คอนเสิร์ตเธอวันที่สิบห้าไม่ใช่เหรอ งานเลี้ยงคืนวันที่สิบเอ็ดเธอคงมาถึงอเมริกาแล้ว ผมว่าไม่น่าจะมีปัญหาอีกอย่างคุณกู่ชอบทำการกุศลโดยเฉพาะเด็กกำพร้าผมเชื่อว่าคุณกู่ จะต้องสนใจงานกุศลแบบนี้อย่างแน่นอน สำหรับโครงการการกุศลในครั้งนี้ ประธานลู่ช่วยผมได้เพียงแค่คุณเอ่ยปาก หลังจากพูดแล้วเฟยห่าวหยางกล่าวเสริมอีกทีว่า อ้ออีกอย่างฝากคำพูดนี้ถึงคุณกู่ หากเธอยินดีที่จะให้เกียรติมาร่วมงานเลี้ยงผมจะบริจาคเงินเพิ่มอีก ยี่สิบ ล้านดอลลาร์ และใส่เข้าไปในโครงการการกุศลเป็นการบริจาค ช่วยเหลือเด็กกำพร้าชาวจีนในอเมริกาเหนือได้มากขึ้น และผมเชื่อว่าเธอจะไม่ปฏิเสธ ลู่ซินเหนียนครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งและรู้สึกว่าเรื่องนี้เขาสามารถตกลงได้ อย่างไรก็ตามมันเป็นเพียงคำพูด และตัวเขาไม่มีการสูญเสียหรือลงทุนใดๆหากกู่ชิวอี้ตกลงมาร่วมงานเลี้ยง เฟยห่าวหยางจะเป็นหนี้บุญคุณตัวฉันใช่ไหม แต่ถ้ากู่ชิวอี้ไม่เห็นด้วย เฟยห่าวหยางคงไม่อาจขุ่นเคืองตัวฉันได้ แต่ที่สำคัญตัวฉันจะต้องรับปากที่จะพยายามในเรื่องนี้ ดังนั้นเขาจึงรับปากนอกจากนี้ในใจเขายังมีความหวังสำหรับประธานคนแรกของสมาคมการค้าจีนหลังควบรวมกิจการทั้งหมด บทที่ สี่พันสอง ในปีนี้เฟยห่าวหยางก็อายุย่าง ยี่สิบเจ็ด ปี ซึ่งเป็นช่วงเวลาของการแต่งงาน ส่วนกู่ชิวอี้ก็อายุ ยี่สิบสี่ ในปีนี้ หากพูดถึงเรื่องของอายุ เธอก็เหมาะสมกับเฟยห่าวหยางแต่เรื่องราวแบบนี้มันขึ้นอยู่ระหว่างคนสองคนเป็นหลักไม่เกี่ยวกับอายุ แต่ตามแนวคิดแบบจีนดั้งเดิมการบรรลุผลสำเร็จของช่วงอายุในการแต่งงานถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่ ในเวลานี้เขาจึงพูดโดยไม่ลังเล คุณชายเฟยไม่ต้องห่วงฉันจะช่วยคุณดำเนินการในเรื่องนี้ให้ เมื่อเห็นว่าลู่ซินเหนียนเห็นด้วยเฟยห่าวหยางรู้ว่าเหยื่อที่เขาโยนไปให้ลู่ซินเหนียนสำเร็จแล้ว และเขาก็ดีใจมากพลางพูดด้วยรอยยิ้มว่า ขอบคุณมากครับประธานลู่ เยนชิง อีกหนึ่งชั่วโมงต่อมา แม้ว่าจะล่วงเลยเวลามาหลายชั่วโมงแล้ว แต่กู่ชิวอี้ก็ยังอยู่ในห้องซ้อม พร้อมทั้งฝึกและออกแบบท่าเต้นใหม่ๆสำหรับทัวร์คอนเสิร์ตครั้งนี้กับทีมงานแดนเซอร์ของเธอ ทุกครั้งก่อนคอนเสิร์ตทุกคนจะซ้อมซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อเพิ่มความจำ ความชำนิชำนาญอีกทั้งฝึกกล้ามเนื้อพลังกาย เพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีข้อผิดพลาดระหว่างการแสดง บางครั้งทั้งทีมก็ต้องฝึกฝนกันหลายคืนติดต่อกัน ในเวลานี้ผู้จัดการส่วนตัวของเธอเฉินโต้ตัวได้ผลักประตูและเดินเข้าไป หลังจากที่เฉินโต้ตัวเข้ามาเธอยิ้มและโบกมือให้กู่ชิวอี้ จากนั้นนั่งลงบนม้านั่งมุมห้องและดูการซ้อมของกู่ชิวอี้ โดยที่ยังไม่ได้พูดอะไรสักคำ จนกระทั่งเพลงจบกู่ชิวอี้จึงกล่าวว่า เฮ้เฮ้หยุดสักครู่ทุกคนพักสิบนาที ในที่สุดสาวสาวนักเต้นก็โล่งใจและหนึ่งในนั้นมองไปที่กู่ชิวอี้ที่ใบหน้าดูปกติแล้วอุทานว่า พี่ชิวอี้ สมรรถภาพทางกายของคุณเวอร์เกินไปแล้วมั้ง พวกเราหอบแหกๆ ทำไมพี่ถึงไม่เห็นแสดงอาการเหนื่อยใดๆเลย ตอนนั้นเองที่กู่ชิวอี้เพิ่งตระหนักได้ว่าเธอพาทีมงานฝึกซ้อมต่อเนื่อง โดยลืมดูสมรรถภาพทางกายของคนอื่นโดยสิ้นเชิง และทุกคนก็แทบทนไม่ไหว นับตั้งแต่ที่เย่เฉินละลายบางส่วนของยาอายุวัฒนะใส่น้ำให้เธอดื่ม สมรรถภาพทางกายของเธอก็ดีขึ้นอย่างชัดเจน ไม่ต้องพูดถึงเมื่อเทียบกับผู้หญิงในวัยเดียวกัน แม้ว่าจะเทียบกับผู้ชายที่ได้ออกกำลังกายเป็นประจำในวัยเดียวกัน ก็ถือว่าคู่คี่สูสี ด้วยความแข็งแกร่งทางร่างกายที่ยอดเยี่ยม เมื่อเธอตั้งใจในการซ้อมจนทำให้เธอเพิกเฉยต่อความเหน็ดเหนื่อย ทว่าแดนเซอร์คนอื่นๆไปต่อไม่ไหวแล้ว เมื่อเห็นทุกคนเหนื่อยเหงื่อท่วมตัวทั้งหอบแหก กู่ชิวอี้จึงกล่าวขอโทษ ขอโทษนะสาวๆทุกคนไม่คิดว่าจะซ้อมจนลืมดูเวลาไปเลย ถ้างั้นทุกคนควรพักผ่อนให้มากขึ้น พักสักครึ่งชั่วโมงก็แล้วกันนะ ทุกคนอยากดื่มอะไรเดี๋ยวฉันจะให้เสี่ยวหลันเอามาให้นะจ๊ะ สาวๆนักเต้นเชียร์และรีบวิ่งไปหาหญิงสาวอายุยี่สิบต้นๆข้างๆเธอผู้หญิงคนนี้ชื่อเสี่ยวหลันเป็นผู้ช่วยของกู่ชิวอี้อีกคน หลังจากที่ทุกคนดูผ่อนคลายลงกู่ชิวอี้ก็เดินมาหาเฉินโต้ตัวและถามด้วยรอยยิ้มว่าโต้ตัวเธอมีธุระอะไรคุยกับฉันไหม เฉินโต้ตัวพยักหน้าและกล่าวว่ารองประธานสมาคมจากนิวยอร์กโทรมา แจ้งว่าคุณชายตระกูลเฟยในอเมริกาวางแผนที่จะร่วมมือกับหอการค้าจีนในนิวยอร์กได้จัดงานเลี้ยงเพื่อการกุศล และเปิดตัวโครงการกองทุนเพื่อการกุศล เขาได้ยินมาว่าหอการค้ามีสัมพันธ์กับเธอ จึงขอความร่วมมือมาให้เธอไปร่วมงานเลี้ยงการกุศลด้วย เป็นช่วงเย็นวันที่สิบเอ็ดฉันเช็คแผนการแล้วคืนวันที่สิบเอ็ดก็ไม่มีงานเธอคิดว่ายังไง กู่ชิวอี้แทบไม่ได้คิดเกี่ยวกับอะไรและพูดว่าแม้ว่าจะยังไม่มี plan ก็ไม่ได้หมายความว่าฉันจะว่าง ถ้าฉันต้องการที่จะพบกับพี่เย่เฉินหรือพี่เย่เฉินมาพบฉันละจะทำไง หลังจากพูดจบเธอจึงพูดอีกครั้งว่าโต้ตัวเธอช่วยปฏิเสธไปแค่พูดว่าฉันมีเวลาจำกัดจึงไม่สามารถไปร่วมงานเลี้ยงได้ แต่เนื่องจากเป็นการกุศลเมื่อถึงเวลานั้นฉันจะบริจาคเงินทำบุญด้วยหนึ่งล้านดอลลาร์ฝากเธอเป็นธุระให้ฉันด้วยนะ เฉินโตตัวอดไม่ได้ที่จะถาม ชิวอี้เธอไม่อยากจะรู้หรือว่ากองทุนการกุศลนี้มีไว้เพื่ออะไร บทที่ สี่พันสาม เมื่อเฉินโต้ตัวยิงคำถามนี้กู่ชิวอี้ก็ถามด้วยความสงสัยกองทุนอะไร กองทุนการกุศลนี้มีอะไรพิเศษหรือ มีแน่นอน เฉินโต้ตัวกล่าวด้วยรอยยิ้ม เป็นกองทุนช่วยเหลือเด็กกำพร้าเชื้อสายจีน ในอเมริกาเหนือเพื่อการดำรงชีพขั้นพื้นฐาน ในขณะเดียวกันก็จะให้การศึกษาแก่พวกเขาจนกว่าจะมีงานทำและเลี้ยงดูตัวเองได้ สีหน้ากู่ชิวอี้ก็พลันเปลี่ยนไปนิดหน่อยเมื่อได้ยินเรื่องนี้ เธอพยักหน้าอย่างเข้าใจ และพูดพึมพำอย่างจริงจัง อืม กลายเป็นว่าช่วยเหลือเด็กกำพร้า ก็เป็นสิ่งที่ดีนะ ถ้าอย่างนั้นเธอช่วยเช็คเวลาให้ฉันด้วยถ้าสะดวกคืนนั้นฉันจะไปร่วมงาน เฉินโต้ตัวขมวดคิ้วและจงใจล้อเลียน โอ้โอเพียงเพราะว่าพี่เย่เฉินเป็นเด็กกำพร้า ดังนั้นในสายตาของเธอการทำบุญช่วยเหลือเด็กกำพร้านั้นจึงสูงส่งมากใช่ไหม เป็นไปได้ไหมว่าถ้ากองทุนการกุศลใดที่ช่วยเหลือเด็กกำพร้า จะมีค่าอยู่ในสายตาของเธอตลอดนอกนั้นไม่สน กู่ชิวอี้ หน้าแดงและ รีบพูดว่า อย่าพูดเรื่องไร้สาระมันไม่ใช่อย่างนั้น เฉินโต้ตัวพยักหน้าอย่างช้าช้าเหมือนจะเข้าใจ ทันใดนั้น เธอจึงจงใจเพิ่มน้ำเสียง ฉันไม่ได้พูดเรื่องไร้สาระ นั่นคือสิ่งที่เธอคิด กู่ชิวอี้ ตื่นตระหนกจึงพูดว่า โอ้ ฉันไม่ได้หมายความอย่างนั้นจริงๆ ฉันแค่ ฉันแค่ เฉินโต้ตัวถามด้วยรอยยิ้มว่า เธอคิดว่าฉันเป็นใคร แค่อ้าปากฉันก็เห็นลิ้นไก่เธอแล้ว กู่ชิวอี้ ลังเลอยู่นานจากนั้นก็หันหลังให้ เฉินโต้ตัวหน้ามุ่ยและโพล่งออกมา เธอพูดถูก พี่เย่เฉินเคยอยู่ในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้ามาหลายปีแล้ว และเขาก็ทั้งทุกข์กายทุกข์ใจ พอฉันคิดทีไรก็ทุกข์ใจตลอด มันเป็นไปไม่ได้ที่จะย้อนอดีตเพื่อไปแก้ไขในวัยเด็กของเขาได้ แต่ฉันสามารถชดเชยวัยเด็กของเขาให้เด็กกำพร้าคนอื่นๆได้ และฉันถือว่ามันเป็นความสุขและเป็นของขวัญให้กับตัวเอง ทำไมจะต้องให้ฉันอธิบายด้วยฮะ คุณผู้หญิงเลวทำไมต้องบังคับให้ฉันยอมรับด้วยเหรอ เฉินโต้ตัวรู้สึกขบขันกับรูปร่างหน้าตาที่ดูจริงจังของกู่ชิวอี้ ซึ่งทำให้เธออดไม่ได้ที่จะหัวเราะกรากๆออกมา และพูดอีกที โอเค ยอมรับก็ดีแล้วแม้ว่าฉันจะไม่ค่อยเห็นอกเห็นใจความรู้สึกของเธอ แต่ฉันก็สามารถเข้าใจมันได้ในระดับหนึ่งอะนะ ทั้งหมดที่กล่าวมานั่นคืออยากให้เธอเข้าใจวัตถุประสงค์ของกองทุนการกุศลนี้ก่อน แล้วค่อยตัดสินใจใช่ว่าปฏิเสธทันทีทั้งที่ฉันยังพูดไม่จบ แต่พอได้ยินว่าเป็นกองทุนช่วยเหลือเด็กกำพร้า แล้วหูผึ่ง หมั่นไส้ หลังจากพูดอย่างนั้นเฉินโต้ตัวก็พูดอีกครั้ง แต่ชิวอี้เธอจะโง่ตลอดเวลาแบบนี้ไม่ได้หรอก เธอรู้วิธีให้อย่างเงียบๆเท่านั้น ถ้าหากเธอจะเข้าร่วมงานเลี้ยงการกุศลในครั้งนี้ ไม่เพียงแต่เพื่อช่วยเหลือเด็กกำพร้าเท่านั้น ที่สำคัญแกต้องให้เย่เฉินรู้ด้วยว่าแกทำทั้งหมดนี้ เพราะแกชอบเขา เพราะแกรักเขา เข้าใจไหม แสดงออกสิตะโกนดังๆ บอกเขาไปจะมาอมพระนำทำตัวเป็นนางเอกอยู่ทำไม ไร้สาระ เออ กู่ชิวอี้ ลูบผมยาวระหว่างขมับของเธออย่างเชื่องช้าพลางพูดเบาๆ ไม่จำเป็นหรอก ฉันไม่ต้องการเครดิตจากพี่เย่เฉิน เฉินโต้ตัวตบต้นขาตัวเองอย่างแรงด้วยอาการฉุนจัดและถามว่า ชิวอี้ ฉันถามจริงๆแกยังอยากแต่งงานกับเขาไหม กู่ชิวอี้ ตกตะลึงเมื่อเห็นฉากนี้จึงพูดโดยไม่รู้ตัว แน่นอน ฉันอยาก เฉินโต้ตัวบีบต้นขาของกู่ชิวอี้กัดฟันด้วยความโมโหและพูดว่า ถ้าแกอยากจะแต่งงานกับเขาจริงๆตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปหยุดทำตัวงี่เง่าได้แล้ว ใช่ว่าจะมาปิดทองหลังพระอย่างเงียบๆเก็บกดความรู้สึกอยู่คนเดียว ภาวนาว่าสักวันฉันจะสมหวังไร้สาระสิ้นดี ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ทุกสิ่งที่แกทำเพื่อเขาแกต้องแจ้งให้เขาทราบทันที ไม่เช่นนั้นอย่าทำเลยซะดีกว่าเพราะแกจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย เฉินโต้ตัวจ้องมาที่เธออีกครั้งแล้วว่า แกรู้ไหม ว่า ความพยายามที่ไร้ประโยชน์คืออะไร กู่ชิวอี้ ตกใจกับรัศมีของเฉินโต้ตัวพลางพูดอย่างตะกุกตะกัก ฉันรู้ ฉันรู้ เฉินโต้ตัวถามเธอทันทีเหมือนครูที่กำลังถามนักเรียนที่สมองทึ่มว่า มาเถอะ บอกฉันทีช่วยอธิบายคำว่า ความพยายามที่ไร้ประโยชน์หน่อย มันหมายความว่ายังไง กู่ชิวอี้ พึมพำ ฉันจะอธิบายยังไงดี สมมุติว่ามันเป็นงานก็แล้วกัน คือมันเป็นความพยายามที่ไม่ถูกต้อง หรือกล่าวอีกนัยหนึ่งคือเออ งานที่ไม่สามารถได้รับในสิ่งที่ต้องการได้ ประมาณนั้น เฉินโต้ตัวโบกมือทันที ไร้สาระ ฉันเป็นนักศึกษาศิลปศาสตร์วิชาเอกฟิสิกส์ ฉันจะอธิบายด้วยตัวอย่างที่เข้าใจ ง่ายๆให้เธอฟังนะ ว่างานที่ไร้ประโยชน์มันหมายถึงอะไร บทที่ สี่พันสี่ เมื่อพูดอย่างนั้นแล้วนางก็นั่งตัวตรงและพูดกับกู่ชิวอี้ อย่างจริงจังว่า คำว่าความพยายามที่ไร้ประโยชน์ เปรียบเสมือน พี่เย่เฉินของหล่อนยืนอยู่คนเดียวบนยอดเขาเอเวอเรสต์ แต่หล่อนยืนที่เชิงเขาทันทีหอละ งอจากนั้นในทุกๆวันหล่อนก็ตะโกนเรียกชื่อเขา พี่เย่เฉิน พี่เย่เฉิน แม้ว่าหล่อนจะตะโกนให้ตายพี่เย่เฉินของหล่อนก็ไม่ได้ยิน ราวกับว่าเขาหูหนวกเป็นใบ้แม้ว่าหล่อนจะตะโกนจนถึงอายุแปดสิบ เขาก็ยังไม่ได้ยินสิ่งที่หล่อนพูด เข้าใจยัง เมื่อเฉินโต้ตัวพูดจบเธอจึงรีบพูดอีกครั้ง เปรียบกับแก พี่เย่เฉินของแกเขายังไม่ได้ตัดสินใจที่จะแต่งงานกับแกในตอนนี้ แต่แกกลับดันพยายามในสิ่งที่ไร้ประโยชน์ เขานัดแกสามปีใช่ไหมแม้หลังจากสามปีผ่านไป ความคิดของเขาก็ยังคงเหมือนเดิมทุกประการ สรุปเขาก็ยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะแต่งงานกับแก ถามจริงๆแล้วแกจะทำอะไรได้อีก รอเขาอีกสามปีใช่ไหม เชื่อไหม หากแกยังคงทำในสิ่งที่ไร้ประโยชน์เช่นนี้ อีกสามปีก็ยังเหมือนเดิม เมื่อได้ยินเช่นนี้ใบหน้าของกู่ชิวอี้ก็ซีดเผือกทันทีราวกับกระดาษ เธอเข้าใจความหมายของคำพูดเฉินโต้ตัวได้อย่างเป็นธรรมชาติ ยิ่งไปกว่านั้นเธอตระหนักได้ในทันทีว่าสิ่งที่เฉินโต้ตัวพูดนั้นถูกต้องจริงๆ เมื่อคิดถึงเรื่องนี้เธอจึงรีบถามเฉินโต้ตัวด้วยความนอบน้อม โต้ตัว โต้ตัวสอนฉัน ได้โปรดสอนฉัน ฉันจะเปลี่ยนสถานะที่เป็นอยู่ของการทำงานที่ไร้ประโยชน์ตอนนี้ได้อย่างไร เฉินโต้ตัวกล่าวทันที ดูตัวอย่างผู้หญิงบางคนบนโลกอินเทอร์เน็ตสิ ทำไมพวกเธอถึงมีข่าวซุบซิบบ่อยๆไม่เว้นแต่ละวัน คำตอบคือเพราะพวกเธอไม่เพียงแต่ไม่ได้พยายามทำในสิ่งที่ไร้ประโยชน์เท่านั้น แต่พวกเธอยังเปลี่ยนความพยายามมากมาย เพราะผลลัพธ์ที่ได้มันไม่ใช่ บางทีฉันว่าแกน่าจะพิจารณาดูวิธีที่พวกหล่อนทำสักหน่อยนะ ของบางอย่างเมื่อดูแล้วเสียเวลา พวกเธอเหล่านั้นไม่รอช้าที่จะโยนทิ้ง แต่ไม่มีใครมัวมาเสียเวลากับคนที่มองไม่เห็นคุณค่าหลังจากความพยายามสักคน พวกผู้หญิงเหล่านั้นพวกหล่อนต่างก็มีคติประจำใจคือ ผู้ชาย ไม่ไรเท่าใบพุทรา ทันทีที่กล่าวจบเฉินโต้ตัว กล่าวอีกครั้งว่า แน่นอน ฉันไม่ได้ชักชวนให้แกเป็นผู้หญิงแบบนั้น แต่อย่างน้อยแกจะต้องให้เย่เฉินรู้ว่าแกทุ่มเทเพื่อเขามากแค่ไหน เอางานเลี้ยงอาหารเย็นการกุศลนี้เป็นตัวอย่างก็ได้ ทันทีที่แกได้ยินฉันบอกว่ามันเป็นกองทุนการกุศลเพื่อช่วยเหลือเด็กกำพร้า จู่ๆแกก็ตัดสินใจไปทันที ตัวอย่างเช่นนี้บ่งบอกว่าแกมันโง่ ฉันไม่ได้บอกว่าแกสมควรที่จะไปร่วมงานหรือเปล่า เท่านั้น บทสรุปรู้ไหมว่ามันคืออะไร กู่ชิวอี้ส่ายหัวอย่างงุนงงว่างเปล่า เฉินโต้ตัวทอดถอนหายใจและพูดอย่างโกรธเคืองอีกที แกมันโง่จริงๆ คำตอบเดียวคือ ถ้าเย่เฉินไปร่วมงานเลี้ยง แกค่อยไป ถ้าเย่เฉินไม่ไปแกจะไปทำสากกระเบืออะไร สิ่งที่แกทำแน่นอนว่าส่วนหนึ่งเพื่อการกุศลอันนี้ยอดเยี่ยม ส่วนหนึ่งก็คือเพื่อเย่เฉิน ถ้าสำหรับเพื่อการกุศลอย่างที่แกพูดเบื้องต้นจะเป็นการดีที่สุดที่จะบริจาคเงินหนึ่งล้านดอลลาร์ บริจาคแล้วสดชื่นรื่นรมมีน้ำใจ แล้วทำไมยะหล่อนถึงจะต้องไปที่นั่นด้วยตัวเอง เว้นแต่เทพบุตรเย่เฉินของแกยินดีเสด็จไปกับแกด้วย แกถึงเสนอหน้าไปเข้าใจยัง เอเอโอโอ กู่ชิวอี้รีบถามด้วยความประหลาดใจ สรุปก็คือให้พี่เย่เฉินไปกับฉัน ใช่ฮับ เฉินโต้ตัวพยักหน้าพูดพร้อมกับเสริมอีก ว่า งานเลี้ยงการกุศลอยู่ในนิวยอร์ก ส่วนเขาอยู่ที่โพรวิเดนซ์ใช่ไหม เขาอยู่ใกล้แกมากขับรถมาไม่ถึงสามชั่วโมงด้วยวิธีนี้ไม่เพียงแค่ตอบสนองต่อความรักของแกที่มีต่อเขา แต่ยังให้เย่เฉินทราบเจตนาของแกด้วย และเป็นการสร้างโอกาสให้คนทั้งสองได้ใกล้ชิดกัน นี่แหละคือความพยายามที่มีประสิทธิภาพ เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เฉินโต้ตัว ตบหน้าอกตัวเองพลางทอดถอนหายใจ เฉินโต้ตัว เฉินโต้ตัวคุณช่างเป็นอัจฉริยะจริงๆดวงตาของกู่ชิวอี้เปล่งประกายวิบวับเมื่อได้ยินและรีบพูดอย่างตื่นเต้น โอ้โต้ตัวที่รักเธอพูดถูก ถ้าเธอไม่บอกฉันคิดไม่ออกเลยนะเนี่ยพี่เย่เฉินสามารถมานิวยอร์กเพื่อพบฉันได้ มันสมบูรณ์แบบยอดเยี่ยม หลังจากนั้นเธอมองที่เฉินโต้ตัวพลางพูดด้วยอารมณ์ว่า โอ้ โต้ตัวที่รัก เธอช่างเป็นผู้หญิงที่แสนดีสำหรับฉันซะจริงๆมามะ ให้ฉันจูบ เธอฉันอยากจะอุทิศจูบแรกให้กับเธอ มามะคนดี ขณะที่หลบเลี่ยงเฉินโต้ตัวแซงทำเป็นรังเกียจขยะแขยงและกล่าวว่า อะไรนะ หล่อนยังไม่ได้อุทิศจูบแรกให้กับพี่เย่เฉินของหล่อนเลยหรือ กู่ชิวอี้พูดอย่างเขินอาย เปิด ฉันจูบหน้าพี่เย่เฉินไปแล้วแบบนี้มันไม่นับว่าจูบเหรอ เฉินโต้ตัวขมวดคิ้วเริ่มมีอารมณ์อีกครั้งพูดว่า ชิวอี้อะไรของแกเนี่ย จะให้ฉันบอกฉันสอนทุกอย่างเลยหรือ รู้ไหม การจูบหน้ามันไม่มีประโยชน์หรอก คราวหน้าอย่าจูบหน้าจูบปากทันทีพลางตวัดลิ้นโดยตรง บทที่ สี่พันห้า เมื่อได้รับแรงบันดาลใจ กู่ชิวอี้ก็รีบกลับมาที่ห้องส่วนตัวพร้อมมือถือ ทันทีที่เธอเข้าไปในห้องเธอก็โทรหาเย่เฉินทันที ในเวลานี้เย่เฉินกำลังนอนขี้เซาอยู่บนโซฟาในโรงแรมแบบเซ็งๆ เซียวซูหลันไปเรียนแล้วและเขาก็อยู่โรงแรมคนเดียวและยังไม่รู้ว่าจะไปไหนดี ในส่วนคนของว่านโพจุนก็มาถึงนิวยอร์กทีละคน แต่ก็ยังไม่พบเบาะแสใดๆที่เกี่ยวข้องกับเฉียวเฟยหยุนหลังจากที่เด็กคนนี้มาถึงนิวยอร์ก ราวกับว่าเขามีเทคนิคพิเศษในการหลบหนี และหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยทันที ไม่มีแม้แต่กลิ่นตุ่ๆเพียงเล็กน้อยให้สืบหา เมื่อเห็นว่ากู่ชิวอี้โทรมาเย่เฉินก็กดรับสายทันที เสียงหวานทางอีกฝั่งของกู่ชิวอี้ดังขึ้นทันใด พี่เย่เฉินสะดวกคุยหรือเปล่าคะ อืม เย่เฉินบิดเอวและยิ้ม วันนี้พี่ขี้เซาไปหน่อยเพิ่งตื่น มีเรื่องด่วนหรือเปล่า กู่ชิวอี้กล่าวด้วยน้ำเสียงที่สุภาพว่า พี่เย่เฉินคืองี้อีกไม่กี่วันชิวอี้จะบินไปอเมริกาแล้ว อีกทั้งยังมีหอการค้าจีนในนิวยอร์กได้เชิญชิวอี้ไปร่วมงานเลี้ยงการกุศลด้วย ก็เลยก็เลยโทรมาหาพี่ ร่วมงานเลี้ยงการกุศลเหรอ เย่เฉินไม่คิดมากแล้วพูดด้วยรอยยิ้มว่า ถ้าเธอมีเวลาก็ไปที่นั่นเลยสิ แต่ถ้าไม่มีเวลาหรือเหนื่อยเกินไป เพียงหาเหตุผลที่จะปฏิเสธได้ กู่ชิวอี้รีบพูด จริงๆแล้วชิวอี้อยากไปมากเพราะวัตถุประสงค์ของการกุศลครั้งนี้มันมีความหมายมากโครงการนี้ถูกจัดตั้งขึ้นสำหรับเด็กกำพร้าชาวจีนในอเมริกาเหนือโดยเฉพาะ โอ้ เหรอ เย่เฉินยิ้มและพูดว่า ฟังดูก็มีความหมายดีนะแต่โดยรวมควรอยู่ที่สถานการณ์จริงของเธอ และอย่าบีบเวลาตัวเองมากเกินไป เสียงของกู่ชิวอี้หยุดนิ่งนิดนึงและเธอก็พูดอย่างเขินอายว่า พี่เย่เฉินคะ ที่โทรหาพี่เพื่อถามว่าพี่พอจะมีเวลาที่จะมาร่วมกิจกรรมกับชิวอี้ในเย็นวันที่สิบเอ็ดไหมคะ จากนิวยอร์กถึงสถานที่ที่พี่อยู่ก็ไม่ไกลเกินไปใช่ไหม เมื่อเย่เฉินได้ยินคำร้องขอของเธอความคิดแรกของเขาคือการปฏิเสธ ท้ายที่สุดกู่ชิวอี้เป็นดาราดังและงานเลี้ยงอาหารค่ำเพื่อการกุศลเป็นงานสาธารณะ หากตัวเองไปกับเธอคงตกเป็นเป้าของนักข่าวแน่ โดยเฉพาะข่าวซุบซิบคงหลีกเลี่ยงไม่ได้และอาจทำให้เกิดปัญหาที่ไม่จำเป็นอีกด้วย ดูเหมือนว่ากู่ชิวอี้จะคาดเดาสิ่งที่เย่เฉินกำลังกังวลดังนั้นเธอจึงรีบกล่าวว่าพี่เย่เฉินถ้ากังวลเกี่ยวกับสื่อ ชิวอี้จะบอกผู้จัดงานเพื่อให้พวกเขาไม่ต้องเชิญสื่อใดๆมาร่วมงาน เมื่อเห็นว่าเย่เฉินยังคงลังเลอยู่ กู่ชิวอี้ก็กล่าวอย่างสุภาพว่าพี่เย่เฉินเพียงแค่พี่มากับฉันถ้ากังวลว่าจะใช้เวลานานชิวอี้จะจัดเฮลิคอปเตอร์ไปรับนะ ให้พี่บินตรงมาที่นิวยอร์กได้ชั่วโมงเดียวก็เพียงพอไปกลับเพียงสองชั่วโมงเท่านั้น บวกกับเวลาร่วมงานเลี้ยงอาหารค่ำอีก ชิวอี้ขอแค่สี่ชั่วโมงมันคงจะไม่ทำให้พี่เสียเวลาหรอกใช่ไหม ในเวลานี้หัวใจของเย่เฉินก็กระตุกทันทีทันใดนั้นเขาก็นึกถึงเฉียวเฟยหยุนที่หายไปในนิวยอร์ก และเขาก็อดไม่ได้ที่จะกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของเธอ หลังจากคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้เขาก็พูดว่า โอเคเมื่อถึงเวลานั้นพี่จะไปกับเธอ เมื่อได้ยินเช่นนี้กู่ชิวอี้ก็ส่งเสียงเชียร์อย่างมีความสุขในทันที Yes เยี่ยมมาก ขอบคุณพี่เย่เฉิน I love you เย่เฉินส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้และกล่าวว่า มันก็แค่เรื่องเล็กน้อยทำไมเธอต้องมาขอบคุณพี่ หลังจากพูดแล้วเย่เฉินก็พูดอีกครั้งว่า ยังไงก็ตามนุ่นน่านช่วยพี่ค้นหาหน่อยนะว่ามีใครในหอการค้าจีนแห่งนี้ที่คุ้นเคยกับตระกูลอันบ้างไหม กู่ชิวอี้รีบพูด ได้ค่ะ ชิวอี้จะถามให้เดี๋ยวนี้ ในไม่ช้ากู่ชิวอี้ก็ได้รับคำตอบที่ชัดเจนจากเพื่อนเก่าของพ่อเธอ ในมุมมองของคนในสมาคมการค้าแห่งนี้หรือทั่วอเมริกาเหนือ สำหรับอิทธิพลของตระกูลอัน หากมีคนในสมาคมที่คุ้นเคยกับตระกูลอันจริงๆ บุคคลนั้นจะเปรียบเสมือนแสงสว่างของดวงดาว ที่สามารถพึ่งพาดวงจันทร์เพื่อทอแสงระยิบระยับได้